สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ FC อีหลาน้อย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุผู้สุคนครับผม ผมนพภูผาครับ Channel รายงานตัวครับผม เว้านัวหัวม่วนกันไปเนาะครับเนาะ ใกล้เข้างานสงกรานต์แล้ว ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC พี่น้อง สุผู้สุคน เที่ยวงานสงกรานต์ให้มีความสุขนะครับเด้อ ให้ประสบแต่ผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกัน ผู้ใดได้ตัวใดก็บอกมาได้เด้อ <laughs> โอ้ย มื้อใดสิแวะมาระยองเนาะนี่เนาะ ใกล้ เว้านัวกันไปครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่โพนทรายนะครับเนาะ โพนทราย อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่าเนาะ ร้อยเกิน ร้อยเกิน ศึกไฟระหว่างผู้ใหญ่บ้านกับผู้ใหญ่บ้าน <laughs> พ่อยุทธกับผู้ใหญ่บ้าน ผู้คนจัดงาน จัดการเรื่องเวทีกัน โอ้ เกือบได้เนาะ ก็ว่ากันไป พอผู้ใหญ่เพิ่นก็สิเอาแบบหนึ่ง ฟังกันแหน่ เถียงกันเนาะ <laughs> พ่อยุทธเพิ่นก็บอกว่าฟังเพิ่นก่อน บ่แม่นว่าบ่ซอย สิซอย สิจัดพื้นที่ให้มันได้หลายที่สุดนั่นแหละพี่น้อง แต่บัดเทื่อนี้เราก็ต้องฟังคนเฮ็ดเวทีนำแหน่ว่ามันสิต้องไปในมุมใดแบบใด เพิ่นก็สิเอาแต่เสียงของเพิ่นอย่างเดียว พ่อผู้ใหญ่ <laughs> บ่แม่นผู้ใหญ่สายจวดเด้อ <laughs> ผู้ใหญ่สายจวดเนี่ยเพิ่นอยู่เพชรลำเพลิน บ่เกี่ยวกัน อันนี้ผู้ใหญ่ประจำหมู่บ้านครับ เพิ่นเป็นคณะกรรมการนั่นล่ะ ย่างดุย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 ออกไปพู้น สงสัยสิไปนอน <laughs> สงสัยสิไปนอนแล้ว โอ้ ก็จบด้วยดี บ่มีหยัง ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ป้อมหน้า 14 ห้อง 1 อว 64 ครับ นี่แล้ว บ่ค่อยมีเวลา <laughs> วิถีชีวิตหมอลำมันก็จั่งซั้นแหละพี่น้อง จักสิว่าจั่งใดเนาะ เพิ่นก็พยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดแล้ว แต่ก็ยังบ่หนักเท่าผู้ใหญ่บ้านที่ นักร้องนักแสดงผู้ใดแน่เสียเงินเขาจ้างเขามื้อนั้นน้องเบียร์บ่ ที่อยู่จังหวัดใดก็ <laughs> ออกไม่เลยขานั้นหนักสุด เฮาก็บ่เข้าใจเพิ่นเนาะจักจังใด ก็บ่มีหยังพี่น้องก็ น่าสิสงบศึกไปโดนแล้วล่ะเนาะ ก็ว่ากันไป มี เรื่องหนึ่งเห็นที่เมื่อวานเด้อพี่น้องเด้อเห็นเมื่อวาน ช่วงที่พ่อโจเพิ่น คือพ่อเพิ่นสมองเพชรนั่นนะ คลิปเลี้ยวเพิ่นเป็นล้านเนาะ สุดยอดเลยครับ พูดไอเดีย เจ้าพ่อแห่งคอนเทนต์ ผมได้อานิสงส์นำพี่น้อง ผมได้อานิสงส์นำจริงๆอะผมบอกไปก่อนหน้านั้นแล้วล่ะ ส่งคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วว่าปอมแปมเป็นคนขยัน เพิ่นมีเวลา ถ่าย คลิปตลอดเวลา <coughs> เนาะ พอฮอดหน้างานยามเช้ามื้อใดก็เห็นแหละปอมแปมพ่อกานต์ชัยปอมแปมพ่อกานต์ชัยจังซี่แหม จนสุดท้ายเพิ่นได้แสน Subscribe เนาะพ่อโจก็เลย วางแผน <laughs> พ่อโจวางแผน สุดยอดเลย ปอมแปมฮ้องให้น้ำตาไหลนะ ผมก็น้ำตาไหลไปนำพี่น้องเอ้ย <coughs> ก็เป็นอีหยังที่สุดยอดครับคอนเทนต์แห่ง เจ้าพ่อแห่งวงการคอนเทนต์กลับมานะครับเนาะ สุดยอด ยอมรับยอมรับ สุดยอดเลย เจ้าพ่อแห่งคอนเทนต์นี่ล่ะของจริงตัวจริงกลับมาแล้ว ก็ได้ยินข่าวว่าพี่สิทธิพงษ์มั้งสิเข้าร่วมนำ ก็ดีใจนำ ดีใจนำเด้ เพิ่นได้ เข้ามาร่วมวงกับสาวน้อยเห็นว่าสิลาออกจากเฮ็ดงานพุ่นตั่ว จักแม่นบ่แม่นจริงเท็จประการใดเราก็ยังบ่รู้ ก็ดีใจซุอย่างที่สาวน้อยเกิดหยังขึ้นก็ เราก็เป็นกำลังใจให้ตลอด บ่มีปัญหาครับ <coughs> ช่วงนี้ แดนเซอร์หมอลำศิลปินก็ มาถึง วัดที่จะแสดงเรียบร้อยแล้ว กำลังพักผ่อนกันช่วงบ่ายๆที่ผ่านมาแหละครับพี่น้อง เพิ่นก็อยู่ตามอัธยาศัยเพิ่นเนาะ นอนยังดีนะ มีหม่องนอนพี่น้องเอ้ย มีศาลา ศาลาบักใหญ่หนึ่ง ศาลาบักใหญ่หนึ่ง นอนกันพักเอาแฮงพี่น้องเอ้ย พักเอาแฮง นี่แหละครับ วิถีของชีวิตของหมอลำมันก็สิเป็นจั่งซี้แหละ บ่แม่นแค่วงนี้เด้อ มันก็เป็นคือกันหมดนะครับ ว่าต่างคนต่างไป แล้วแต่สิไปเจอหม่องที่พักดีๆ มีพัดลมให้อิหยังประมาณเนี้ย ก็ถือว่าสุดยอด บางเทื่อบ่มีเด้ บางเทื่อบ่มี อยู่ใต้ฮ้าน แดนเซอร์อยู่ใต้ฮ้าน ศิลปินก็อยู่ตามเต็นท์ตามหยังเพิ่นซี้แหม <coughs> คือผมก็บ่ได้ไปคลุกคลีเพิ่นปานใดดอก แต่ว่าด้วยที่เฮาเห็นมาปีหนึ่ง ปีกว่าๆ ติดตามอีหล่าน้อยมา เฮาก็เห็น <coughs> บางเทื่อเพิ่นก็สุข บางเทื่อเพิ่นก็ทุกข์ น้ำท่วมแหน่ เหม็นขี้เหม็นเยี่ยวแหน่ อิหยังประมาณเนี้ยแหม นั่นแหละ ก็สู้กันมาเนาะ สู้กันไปเรื่อยๆ อีกบ่โดนก็สิได้ปิดเทอมแล้ว เหลืออีกประมาณ 2 เดือนมั้ง เห็นบอสโจเพิ่นว่า <coughs> ก็สิได้พักวงแล้วนะครับ อุ้ย เร็วนะ เร็ว นี่ก็เข้าเดือน 4 แล้ว <coughs> สงกรานต์นี่ก็ขอให้พ่อๆแม่ๆเที่ยวกันให้มีความสุขเด้อครับเด้อ พบปะญาติมิตร ส่วนแอดก็เฮ็ดงานต่อ เฮ็ดงาน เฮ็ดงาน ไปไสบ่ได้ <laughs> ก็บ่มีปัญหาหยัง ก็เฮ็ดงาน เที่ยวให้สนุก เวลาขับรถก็อย่ากินเหล้ากันเด้อ <coughs> ขับรถอย่ากินเหล้า อย่าพากันขับเร็ว ไปพอดีพอดี เที่ยวตามหมู่ตามบ้าน สาดน้ำสาดซองก็ระวังกัน อย่าไปสาดเอาหัวเทียนเขาซะล่ะ <laughs> วัยรุ่นเขาแฮงมักในสมัยก่อนน่ะ สาดหัวเทียน ปะแป้ง เฮ็ดหยังก็ระวังเด้อครับเด้อผม การทาแป้งทาหยังก็ให้มันอยู่พอควรนะครับ อย่าให้มันเกินเลย เดี๋ยวบางเทื่อมีคนมัก บ่มีคนมักมันสิมีปัญหานะครับเนาะ เฮาก็เตือนๆกันไป ซอยๆกันไปนะครับเนาะ ผู้บ่าวน่ะเขามักปะ บ่ปะธรรมดา มันสิอาจสิมากกว่านั้นอีกเนาะ จั่งใดก็ต้องระวัง ระวังกันแหน่เด้อครับเด้อผม เที่ยวให้มีความสุขครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับผม สวัสดีครับ